เอาละครับทุกคน สวัสดีทุกคนท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม <gasps> แบบอะไรวะ
สวัสดีชาว hardcore gamer กันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับไอ้ไม้แล้วก็ไอ้นิวนะครับ ขอเสียงไอ้ไม้หน่อยครับ
ฮัลโหลโอเย่สวัสดีครับทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอวะ map Train Tunnel นะครับ
เฮ้ย
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่มิว
อ๋อ
พี่บี แล้วก็เซน แล้วก็น้องเกตนะครับ ขอเสียงทุกคนหน่อย
ฮัลโหลโอ้เยสวัสดีครับครับผม เออ
เออไปไป
กดพร้อมอะ
กดพร้อมดีกว่า
ไปกันเลยดีกว่า
เออไปไปไป
ร้อนแล้ว
โอ้ย
มันเล่นยังไง
เราจะบิดด้วย
ใครก็ผิด
อุ้ยใครกรีดอ่ะ
ใครพิมพ์
เออไอ้
เออ
เอาไปไป
ทุกคน ตามมาระวังรถไฟชนตึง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 ไม่มีใครทำอะไรได้
ตามลูกพี่ จริงจริง
ผมขอรับประกัน 300% เราจะผ่านอย่างฉลุยแน่นอนแน่นอนแน่นอน
เฮ้ ยเฮ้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 ยแสงอะไรวะ
เอ้าแสงหลอดดีกว่าโอ้
อ้าว เอาแสงหลอกเหรอ
โอ้ โอ้กระตุกกระตากกันไม่ได้
เออ
เอออ๋อแสง
เออกระตุกกระตากอะไร
เออเนี่ยแสง
สะท้อน
กันเนี่ยเฮ้ย
หลอดโอ้โห
โอ้
เสียหมากันหมดเลยเพื่อนๆกระตุกกระตากอะไรกัน
หนู ทางออกอันหนึ่งแต่ว่า ฟิลมาก่อน
เฮ้ยอะไรวะเจอทางออกแล้วเหรอ
ไม่เชื่อ
ของ
จอกไง
เพลงหลอกพากูไปตายโดนรถไฟเหยียบ
กระจอกกระจอกก็เงียบๆไปขอร้อง
เออ
เนี่ยทำมันเก่งนะมันหลอกไปพาไปโดนรถไฟชนชัวร์
เออไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ซอยตันเมื่อกี้ เข้าเมื่อกี้
จริงไม่เห็นน่ากลัวเลย
เออ จริงเออ
โอ้สบายสบายระดับไอเพลงยังผ่านได้เลยอ่ะโถ
อืม
ใช่อืม
จริง
<laughs> นี่ปะนี่ทางออกหรือเปล่า
ไม่ไหวแล้ว โอ้เปิดไฟเอ้ยนั่นเหมือน
โอ้ยอ๋อให้ใส่ฟิวว่ะ
อ๋อ เก็บฟิวอ๋อ
ต้องใส่ฟิว
เออเสียง
เฮ้ยเสียง
เฮ้ยมาเดี๋ยวใส่เองเดี๋ยวใส่เองปุกปากปุกปากปุกปุกปุกเฮ้ยเจ็บมือหมดเลยว่ะ
ไม่มี
เอ๊ะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
รถไฟมาว่ะ
รถไฟมาเหรอ
รถไฟจะไปหลังบ้าน
โอ
ไปไหนแล้วแล้วมันต้องหากี่ฟิวนะตะกี้
้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราได้
สามช่องเหรอ
โดนนี
หุยโอ้โหย
่
โอ้ยเหี้ย
หุยหุยหุย เชี่ย
ใครโดนอ่ะ
ไม่โดนไม่โดน เอ้า
ไอ้
เอ้า
เฮ้ยจ่าไม่โดน
ที่โดน
มึงคิดว่ากูโดนแต่กูยังไม่โดนไอ้ยังเนียน
โอ้ยรถไฟจะมาอีกแล้วทุกคน รถไฟโอ้โหย
ตาย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ตายต่อหน้ากู
อะไรวะ
เออ
ตายเพราะกระเซ็นเลย
hitbox มันใหญ่มากอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้ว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 
จ้า
อุ้ย
รถไฟ hitbox มันใหญ่มากเว้ยตอนแรกอ่ะ
เชี่ยแล้ว
แต่คุณออกมาจากรางแล้วอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยมาทนมาทนมาทน
เฮ้ย
มันเริ่มแล้วว่ะ
เนี่ยมันเริ่มของแท้แล้ววะ
ไอเพนกดสวิตช์อะไรมั่วซั่วเนี่ย
โอ้ยเซ็น
โอ้ยเกือบ
เย่แล้วกูควรไปไหนดีวะเนี่ย
โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
กูก็ไม่รู้ว่ะเพื่อน จะถากรรมแล้วกัน
เย่แล้ว
เฮ้ยเซ็
หลบด้วยหลบด้วย
หลัง
ตามยถากรรมตามยถากรรมเพื่อน้
โอ ย
อุ้ย
อุ้ยเชี่ย
มันตัดหน้าแซบด่า
ย
สวิตรูม
เฮ้ยเฮ้ย
Service room service room
เปิดไม่ได้อ่ะ
เปิดไม่ได้
ต้องหากุญแจปะ
เหมือนต้องเปิดฟิลเพิ่ม
เฮ้ยมันจะปาดปะเนี่ย มันจะปาดแปดปะ
เออมันจะมาอุ้ยมา
อุ้ยมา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 
เฮ้ยมาแล้ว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 
อุ้ย
หลบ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 โอ้อะไรอ่ะโอ้แค่รถไฟธรรมดา
อุ้ยโอ้โห
มันคือระดับอะไรนะระดับ
เฮ้ยเหี้ย
insane ปะ
อันนี้ระดับ
โอ้โห
เล่น
อะไรวะหนูลืม
insane ปะ นั่น
ไม่
ระดับไหนแม่ปะเนี่ย
insane
ไม่ใช่โอ้ย
โอ้ยโย โยโยไอ้เหี้ยตายทั้งเก๊งไอ้เหี้ย
แต่
ตายหมดเลย
กูย่อศพกูย่อศพ
โอ้แสดงว่าเราต้องไปจุดสีฟ้าแน่เลยทุกคน
ชิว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  ต้องไปจุดสีฟ้าตามห้องอ่ะไปหา
ใช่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 
อืม แย่แหละ
สบายสบายผมยังไหวเว้ยเลือดยังไม่หมดตัว
<laughs>
สบายสบายเว้ยพ่อหนุ่ม
โอ้ยโอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว ไปไป
<laughs> ตัวตาย
เฮ้ยต่อไปตรงนี้ป่ะวะ
เด็ก
โอ้
อุ้ย
ยัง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 
ไม่ใช่ง่ายๆเลยเนี่ย
ตรงจนขนลุก ตรงจนขนลง
ทุกคนเล่นเลยรู้สึก ข้อเท้าไม่ค่อยดี
อ้าวไม่เกี่ยวอะไรวะ
เกี่ยวอะไรวะ
เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไร
เออ
แสบอ่ะ
กับมือวะโอ้
ทำไมมันแสบอ่ะแบบแสบตรงส้นอ่ะ
ไม่เชื่อ
เออไม่ใช่กำลังมือส้น
อุ้ย
โหอะไรวะเนี่ยเฮีย
โอ้ย
ก็มันทำไมมันดู advance น่ากลัวขึ้น
โอ้ นั่นเอง อุ้ย
เออเอาตายอ่ะ <laughs> ต่อหน้าเลย
แตก
เชี่ยมันโหดจังวะ
คนเล่น insane น่ะ
มันเริ่มน่ากลัว
มันไม่กลัว
ทุกอย่างมันเริ่มขนลุก
เอ๊ะดู
เอ๊ะ
เอ้า
เอ๊ะมาผิด เหรอเนี่ย
อุ้ยตายสามรอบ
โอ้ย
โอ้ตายห่าโอ้สาเจอรูเมื่อกี้
หรือว่า เราควรไปแก้ให้เป็นง่ายสุดก่อนไหมทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจำเดี๋ยวจำ
เราต้องนี่ก่อน จำมาทางนี้ก่อนนะ
เฮ้ยอะไรอะ
ออกมาปุ๊บ
เก็บฟิวเฮ้ย เราเจอฟิวอันนึง
มาแล้วมาแล้ว
ซ้ายขึ้นเอาวะ
ทุกคน
สวยฮะ
แล้วห้องฟิลมันอยู่ตรงไหนวะ
น่าจะ
เหมือนมันสุ่มนะ
สีมั้ง สีน้ำเงิน
สุ่มเนี่ยเหรอ
ไม่หมายถึงแบบห้องใส่ฟิลอะ
เออ
กดเลขหนึ่งเปิดเข็มทิศขึ้นมา
อ๋อโอเค
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เร็วเร็วเกินอันนี้ระดับอะไรเนี่ยอุ้ยไม่โอ้อะ
เอา
กูยังไม่ทันเดินออกเลย
โอเคขาดเฮ้ยเหมือนฟิวขาดอีกช่องหนึ่งนะทุกคน
โอเค
โอเค
เท
โอ้โห
อะไรวะ
แล้วกูจะวิ่งได้ยังไงวะเนี่ยมันล็อกเป้าเลยอะ
แล้วมันไม่มีวิ่งให้เราเลยไงประเด็น
ยากสัตว์ โอ้ย ก๊อตบอกว่าอยากแตกเลย
ปึ๊บไม่มี
อยากแตกแบบไหนจ๊ะ
<laughs>
เฮ้ยอีกแล้วจ้า
เปิด indicator มันจะมี สัญลักษณ์บอกว่ามาตอนไหนรถไฟอ่ะสีแดง
อ่า
ตามมุมมองเราปะเราหันไปทางไหนถ้ามันมาหลังมันก็จะมาอ๋อโอเค
ๆใช่ ใช่ใช่
โอเค เฮ
อุ้ยหลัง้อุ้ยหลังมา
หลัง
ทางไหนวะ หาห้องไม่เจอ
โอ้โห
อุ้ย อือหือ โอ้โน
เอ้า
อุ้ย
โอ้โหมันล็อกเป้าแบบ
กลับมาที่
pattern มันเหี้ยมาก
เดิมเฉยเลยอ่ะงงกับทางอ่ะตอนเนี้ย
เอ้าไม่ใช่อีกเฮ้ย
ตรงนู้นมีอะไรปะฟ้า
ไม่มี ห้องตัน
โอเคตอนนี้กูถ่ายรูปอุโมงค์เก็บไว้ในโทรศัพท์
โอ้ยรถไฟจะมา เราอยู่ข้างหลังเซน เฮ้ยข้างหน้า
โอ้ยตาย
จะเปิด
ระวังนะ
อุ้ย
โอ้
อ้าวทุกคนมาทางออกเลย
เหี้ย
ผมใส่ฟิวครบแล้ว
อ้าวได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ออกเลยได้ปะมันวาร์ปทุกคนไหม
ไม่ว่าปะ
ไม่วาร์ปไม่วาร์ป
ไม่วาร์ป
โอ้แย่แหละ
โอเคต้องเดินไป
บอก เล่น14
อุ้ย
อุ้ย
นาทีตาย
มิว
11 ครั้ง
โอ้ย
สัตว์กูตาย14 ครั้งแล้ว
ยากสัตว์
ยากมาก
อุ้ย ระวังระวัง โอ้เอ้า
โอ้
ข้างหลัง
ไอ้เหี้ยข้างหลัง
ตายหมู่เลย
ไอ้เหี้ย
เห็นต่อหน้าเลย
เหี้ย โอ้เกมนี้ฝึกความอดทนจัดเลยว่ะอุ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ย
นรกที่เราสร้าง
โอ้จะถึงแล้วทางออกอุ้ยอย่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะถึงอยู่แล้ว
อุ้ยติดกำแพงกูโดนเกลียนโอ้
โอ้
เอาล่ะทุกคนเราไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้
แต่คิดดูถ้าเอาระดับสูงสุดจะขนาดไหนวะเนี่ย
นี่ไหนแมงวะ
อุ้ยข้างหน้าจะมา
อันนี้ insane ฮะ
ประตูมันเปิดปะ
ว้าย
เอ้ยเกือบ
อุ้ย
อุ้ยขาขาด
โอ้ ยขนลุก
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
อีกนิดนึง
ดาบมีขาขาด
โอ้โหผมนิดเดียวถึงละ
อุ้ย
เดี๋ยว
ข้างหลังมาอีก
เดี๋ยวสาธุผมสาธุนานไหม
no ข้างหน้าก็มาโอ้ตายแล้วข้างหน้ามาปึ๊บ
ข้างหน้ามา เออ
อุ้ยมิวทันไหม
โอ้ยเกิน
ไม่ทัน โดนชนควบ
ยากสัตว์
เรียบร้อย เกือบตายคู่
โอเค
เหี้ยวิ่งไม่ทัน
ข้างหน้าโอเค เราถึงแล้ว
อันนี้รอดแล้วรอดแล้ว
เชี่
มารอดแล้ว
ยแม่ง โอ้ยากสัตว์
โอ้กูตาย แม่งโหดสัตว์
โหดสัตว์ รอดชีวิตตาย
ตายกี่รอบ
ใส่หน่อย
โอ้เอ๊ะข้างหน้าด้วยปะ
โอเค
อุ้ย
คือกดปากกดตัวอะไรนะ
เฮ้ยมาแล้ว
มาข้างหน้ามิวมา
ปากกดตัวอะไรนะผิวปาก
ว้าว แถวห้องฟิล
โอเคใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนี่แหละห้องฟิว
มาปะ ประตูดำๆโอ้ยเฮียตกใจ
อุ้ยโอ้ย
เกือบนั่นแหละ
นั่นแหละจะถึงแล้วนิดเดียว
นั่นแหละได้แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เอาข้างหน้ามา
ข้างหน้า
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหาย
โอ้ โอ้
สัตว์
แข่งเลย
กูก็วิ่งได้แค่เนี้ยไอ้เหี้ย
โอ้จุดออกแม่งเกรียนเหมือนกันนะ
เกือบแล้ว
เสียงรถไฟกล่อมดอน
โอ้ไม่ได้แล้ว
ไปเลยไปเลย
Let's go let's go ผ่านอยู่แล้ว
Let's go นิดเดียวนิดเดียว
เดียว
สบายสบาย
เย
ถึงแล้ว
้
Let's go
โอ้โห
สู่ทางแสงสว่างไอ้พวกโง่
โอ้โห ยากสัตว์
โคตรระทึง
ความยากระดับบ่า
เกมมันมีแค่นี้เหรอแข่งออก
หมดแล้วเหรอ
นี่ขนาด insane เนี่ยเล่น Nightmare ได้ขนาดไหนวะ
โห pattern มันน่าจะเดิมๆอ่ะ
โอ้โห
แกน x แกน y
ไอเดียดีเหมือนกันนะแต่
ระดับความยากสุด
ยากจัด
อืม
อืม
ยากจริงโอ้มันมีสถิติด้วยอะตายกี่ครั้ง หาฟิลกี่ครั้งชนะกี่ครั้ง ไอ้เหี้ย
เชี่ย
โหดเกิน